แยกไม่ออกว่าลูกดิ้นหรือว่าลูกบีบตัวมันชาไปหมดเลย ท้องแข็งอะตั้งแต่
หนึ่ง
ตั้งแต่ห้าทุ่ม ปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนนะคะทุกคน
อืมขี่ม้าใจขี่ม้าใจของโลก
ใช่
ธัญญ่าอาร์สยามต้องแอดมิทโรงพยาบาลด่วนค่ะเนื่องจากว่าปากมดลูกเนี่ยเปิด แถมยังมีภาวะคลอดก่อนกำหนดอีกด้วย งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่รัวๆเลยทีเดียวละค่ะ เผยเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์สำหรับแม่ๆคนอื่นด้วยค่ะ ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างธัญญ่าอาร์สยามเหตุการณ์ที่ต้องแอดมิทด่วนขณะที่สามีเนี่ยก็ยังคอยเฝ้าอยู่ไม่ห่างค่ะ เกิดอาการท้องแข็งคิดว่าลูกดิ้นหรือลูกโก่งตัว แต่เริ่มบิดมากจนท้องเบี้ยว แล้วคลายแล้วบีบใหม่ประมาณ สอง ชั่วโมง เริ่มเจ็บแปลกๆ จนต้องมาโรงพยาบาล หมอตรวจพบปากมดลูกเปิด
หนึ่งเซนติเมตร
แม่ๆคนไหนที่รู้สึกอาการไม่ดีให้มาโรงพยาบาลเลย เพราะว่าอันตรายมาก หมอต้องให้ยาหลายตัว ทั้งล่าสุดเนี่ยทางด้านสาวธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยก็ยังได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ โดยบอกเอาไว้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณแม่กับคาร์โลสู้ๆงับ โดยบอกว่าตอนนี้แยกไม่ออกลูกดิ้นหรือมดลูกบีบตัวชาไปหมด ท้องแข็งข้างเดียว เป็นอยู่นานเลยมาโรงพยาบาลดีกว่าแอดมิด ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวคงหาย ถ้านอนต่อปากมดลูกเปิดเพิ่มนะ เลยมาโรงพยาบาลเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ คาร์โลบอกจะรอให้ถึงอีกหกวีคให้ถึงกำหนดคลอดก่อนอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิป จากธัญญ่าอาร์สยามกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อาการก็
ดีขึ้น
กี่โมงนะตัวเอง
อืม
เรามาตั้งแต่ถึงตีหนึ่งครึ่ง
ตีสองตีหนึ่ง
แต่ท้องแข็งอะตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าทุ่ม แล้วเราก็คิดว่าลูกดิ้นหรือว่าลูกโก่งตัวอะไรเงี้ย แต่มันเริ่มบิดมากมากมากมันก็แบบท้องเบี้ยวเลยเนาะ
อืม
เป็นโก่ง
เบี้ยวครึ่งหนึ่ง
แล้วก็คลาย แล้วก็บีบใหม่ ประมาณเป็นสองชั่วโมงอะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแต่แบบ มันเริ่มเจ็บแปลกๆแบบแบบไม่เคยเจ็บอะก็เลยก็เลยมา พอมาเสร็จปุ๊บหมอก็ตรวจปากมดลูกปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนนะคะทุกคน
อืม
แม่ๆคนไหนที่แบบอาการไม่ค่อยดีหรือว่าแปลกๆเนี่ยแนะนำให้มาโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่าแบบอันตรายมากแต่ตอนนี้หมอให้ยาไปแล้วนะคะเป็นยาตัว ตัวกระปุกเออก็ให้ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ยาฉีดอีกสี่เข็ม ยากระตุ้นปอด
รอดูนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ อันนี้ให้เป็นความรู้ทุกคนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหมอก็จะรอดูกันว่าเราแบบว่ามีปวดอีกไหมเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ น่าจะโอเคแล้วตอนนี้แยกไม่ออกว่าลูกดิ้นหรือลูกบีบตัวมันชาไปหมดเลย
ชาไปหมดเลย
อืมเพราะเมื่อคืนค่อนข้างที่จะงง
งงงงกับชีวิต
งงว่าแบบ ดิ้นหรือบีบตัวแต่ทำไมดิ้นแรงแบบโก่งตัวแล้วท้องแบบผุดขึ้นมาคุณพ่อก็ตกใจ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเอ็นตัวครึ่งหนึ่งเนาะ
เออ
แต่จริงๆก็ไม่ใช่จริงๆเป็นมดลูก
แล้วแล้วเราอ่านนะเขาก็จะบอกว่าท้องจะแข็งใช่ไหม
ใช่
แข็งทั้งหมดแต่ทีนี้แข็งข้างเดียว
แค่ครั้งเดียว
เออ
ปกติต้องแข็งประมาณสามถึงสี่ครั้งต่อวันไง
ก็เลยคิดว่า
แต่นี้เกินละ
เออก็เลยคิดว่าลูกน่าจะแบบโก่งตัวหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยเป็นประมาณอยู่สองชั่วโมงไม่หายสักที
ใช่
สองชั่วโมงไม่หายก็เลย มาโรงพยาบาลดีกว่า
อืมอยู่ท้ายก็แอดมิด
ใครที่เป็นอาการแบบไม่ค่อยดีหรือแปลกๆแนะนำ หาคุณหมอเลยนะคะทุกคนมาถึงคุณหมอก็ตรวจปากมดลูกเปิดหนึ่งเซน ดีที่ตัดสินใจมาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบเดี๋ยวก็คงหายก็เลยจะนอนต่อถ้านอนต่อนี่เปิดเพิ่มนะ
ใช่
เปิดเพิ่มไม่สวย
ดีแล้วที่เขาดูบอลอยู่เขาเลยเลยบอกมาเลยมาเลย
อืม
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีนี่นี่นี่
นี่ครับ เราก็เป็นคุณหมอคนหนึ่งเลย
เองควรจะ เองก็ต้องคุยกับลูกด้วยนะ
ฮัลโหลดีเยอะๆนะครับลูก
ตอนเนี้ย ลูกดิ้นเยอะเกินไป
เหรอ มันจะเกินไปละมีคนปลุกไหมเป็นอันที่เขาปลุก
ไม่ ไม่ไม่เข้าใจว่าลูกดิ้นหรือว่า
อะไรดิ
ว่าลูกบีบเออ
อืม
นี่นี่นี่ ที่มันขึ้นอย่างนี้
อ่าคุณแม่ไปเยี่ยวก็ไม่ได้นะครับต้อง
เขาไม่ให้ไปฉี่เลย
ต้องติดเตียงตลอดเวลา
ถ้าจะฉี่ต้องกดกิ่งเรียก พยาบาลเอาโถมาให้แล้วก็
ใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็จะเช็ดจิมิให้
ล่ะ
ใช่แล้วเขาก็ฉี่ไม่ออกไงเขาต้องถ่างขาให้พยาบาลดูอย่างเงี้ยแล้วก็เขาต้องฉี่ต่อหน้าพยาบาลนะตัวเองคิดดูว่ามันจะฉี่ออกไหมล่ะ
อืม
เขา ไม่ฉี่หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย เมื่อเช้าตื่นมาต้องอ้อนวอนขอให้หนูไปฉี่หนูฉี่ไม่ออกจริงๆสามรอบอะทุกคน แล้วแบบ
ก็เลยได้ฉีดน้ำน้ำ
เออเลยได้ฉี่รอบนึงฉี่ไปแล้วรอบนึง
นี่เขาก็ติดตามอยู่ใกล้ชิด
รอบสอง ปวดอีกแต่ ถ้าเอาโถมาลองคงไม่ปวดด้วยความที่โถมันต้องชันชันตูดขึ้น
อืม
สี่สิบห้าองศาเราปกติของการเหี่ยวเขาต้องแบบนั่งลงอ่ะให้มันไหลลงทางล่างแต่เขาต้องกระโดดก้นขึ้นเสีย
เอาบาง
มันโบออก
เอาบางทีมันมันได้ไงลองลองดู
เขาลองแล้วตัวเองเขาพยายามมาก
<laughs> ต้องลองต้องลองสักครั้งครับคนที่ไม่เคยอ่า ขี่ อ่าให้กำลังใจนะครับคุณแม่ สู้ๆนะคะ ทุกคนก็ฝากให้กำลังใจเยอะมากเลยทางทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหาหรือว่าทางคอมเมนต์ใดๆนะครับ
ใช่
อ่าขอบคุณนะเร็ว
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คาร์โลกับคุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
จ้าคาร์โลบอกว่าจะรอให้ครบกำหนดก่อนจะค่อยคลอด
<laughs> อีกหกวีค
ใช่
พอดีถึงกำหนดคลอดหกวีคนะ
อีกหกวิเลยเหรอนานจัง
เดือนหนึ่ง นิดๆไม่นาน เป็นไงฟังเสียงหัวใจลูกเบื่อไหม อืม
ไม่เบื่อ
นายบอกอยากฟังอยากเห็นลูกอยากฟังเสียงหัวใจลูกแล้วเจอครั้งนี้คือฟังทั้งวันเลย
ใช่
<laughs> ฟังทั้งวันทั้งคืน
ต้องฟังตลอด ฟังตลอดเพราะว่าเขาต้องติดเครื่องตลอด
ดูเสียงหัวใจดีฟังดิ
อืม
ว้าวสิ่งมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ใช่
อยู่ในท้องนะครับเสียงดังตึกตึกตึกตัวนี้มีหัวใจสองดวงนะมีตาสี่ตามีดังสองดังมีปากสองปากเด้
จ้ะ
ในปากแขนสี่แขนในตัวดิ โอ้ ยิ้มหวานหน่อย เจ็บไหมฉีดตูดฉีดแขน
เจ็บมากฉีดฉ่ำมากฉีดแบบ
ฉีดทุกอย่าง
โห แปดเข็ม
ไม่เคยเจ็บขนาดไหนมันนี้มาก่อน
ยามันแสบ
ใช่ไหม
ฉีดหน้ายังไม่เจ็บขนาดนี้เลย จริงยาโคตรแสบเลยไม่เคยฉีดยาแล้วบ่นเจ็บเลย
หรอ
ยาฉีดแขนก็แสบแขนฉีดตูดก็แสบตูดแสบ
โอ้
ไม่ไหว
ไม่ไหว อ่ะโชคดีนะคะคุณแม่
จ้ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็ทำเอาหลายคนเนี่ยเป็นห่วงมากค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่อย่างธัญญ่าอาร์สยามนั่นเองค่ะได้ต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลด่วนเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานั่นเองค่ะทำให้หลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงมากๆเนื่องจากว่าทางด้านสาวธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าปากมดลูกเปิดนั่นเองค่ะแถมยังมีภาวะคลอดก่อนกำหนดอีกด้วยตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็รอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทางด้านเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กับเธอกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวละค่ะอ่ะแน่นอนว่าก็เป็นกำลังใจให้กับสาวธัญญ่าอาร์สยามด้วยนะคะหวังว่าจะคลอดลูกอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นสาวธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยก็จะถึงกำหนดคลอดแล้วนั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเธอกันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ